สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมาก ๆ อยู่ตรงหน้าเลยนะคะ เป็นการประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่บอกว่าตอนนี้เกมกำลังจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลย บทวิเคราะห์พวกนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่า ฝ่ายกัมพูชากำลังอยู่ในจุดที่ลำบากมาก
ครับ ลำบากทั้งเรื่องกำลังรบที่ว่ากันว่าร่อยหรอเต็มที แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจที่แบกรับภาระไม่ไหวแล้ว
ๆ จนอาจจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากต้องยอมเจรจา
ใช่ครับ และสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การสำรวจว่าทำไมบทวิเคราะห์ถึงมองภาพออกมาแบบนั้น เราจะไล่ดูกันตั้งแต่สถานการณ์ในสนามรบจริง ๆ เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ไปจนถึงเกมการทูตหลังฉาก และที่สำคัญที่สุด คือแรงกดดันมหาศาลที่กำลังเกิดขึ้นภายในการเมืองของกัมพูชาเอง ซึ่ง ตรงนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่างเลยก็ได้ครับ
ซึ่งจุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามมากก็คือท่าทีของฝ่ายไทย ที่แหล่งข้อมูลระบุว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เป็นเอกภาพมาก คือทั้งรัฐบาลกองทัพแล้วก็ประชาชน มองตรงกันว่าจะไม่คุยด้วย จนกว่าภัยคุกคามทางทหารจะหมดไปจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่ค้ำยันจุดยืนนี้อยู่ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยกันที่ภาพในสนามรบก่อนเลย บทวิเคราะห์นี่ฟันธงเลยนะคะว่า ศักยภาพของกองทัพกัมพูชาตอนนี้แทบจะหมดสภาพแล้ว แต่การประเมินแบบนี้มันดูจะมั่นใจเกินไปหรือเปล่าคะ หรือว่ามันมีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะในสถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ย การประเมินกำลังของฝ่ายตรงข้ามน้อยไปเป็นเรื่องอันตราย แต่แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ ชี้ไปที่หลักฐานแวดล้อมหลายอย่างที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นภาพนั้นครับ ประเด็นแรกที่ชัดที่สุดเลยคือ เรื่องกระสุน หรืออาวุธยุทโธปกรณ์โดยรวม จากการปะทะหนักๆในช่วง 5 วัน 4 คืนแรก มีการประเมินว่าคลังอาวุธของกัมพูชาถูกใช้ไปเยอะมาก จนน่าจะอยู่ในระดับที่ วิกฤตแล้วล่ะครับ
หมายความว่าหมดเร็วกว่าที่คาดไว้เยอะมากๆเหรอคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วมันก็ถูกซ้ำเติมด้วยปัจจัยที่ 2 คือเรื่องเศรษฐกิจภายในของกัมพูชาเอง คือการทำสงครามต่อเนื่องมันมีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ
ค่ะ
เอ้ย
แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ
ปัจจัยสุดท้ายที่นักวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลให้ความสำคัญมาก ก็คือรูปแบบการโจมตีของกัมพูชาที่เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปอย่างไรคะ
คือจากช่วงแรกที่เป็นการบุกแบบเต็มกำลัง ตอนนี้มันกลายเป็นการโจมตีแบบหย่อมๆ เป็นจุดเล็กๆ กระจายตามแนวชายแดน ซึ่งมันสะท้อนภาพชัดเจนว่า พวกเขาไม่มีศักยภาพพอที่จะเปิดแนวรบขนาดใหญ่ต่อเนื่องได้อีกต่อไปแล้ว
เหมือนนักมวยที่หมดแรงแล้ว
ใช่เลยครับทำได้แค่ปล่อยหมัดยับไปเรื่อยๆ แต่ไม่มีแรงปล่อยหมัดน็อกแล้ว
พอเอา3ปัจจัยนี้มารวมกัน อาวุธใกล้หมด เงินในกระเป๋าก็ร่อยหรอ กำลังที่จะบุกก็ไม่มีแล้ว ภาพมันก็เลยชัดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ในขณะเดียวกัน แหล่งข้อมูลก็พูดถึงปฏิบัติการตอบโต้ของฝ่ายไทย ที่ประสบความสำเร็จมากด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้เป็นอีกด้านของสมการที่สำคัญมาก แหล่งข้อมูลอ้างว่าฝ่ายไทยสามารถยึดพื้นที่คืนมาได้เกือบทั้งหมดแล้ว แต่ที่ไปไกลกว่านั้น คือการทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาได้หลายจุด ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสามารถในการรบของเขา
เป้าหมายที่ว่านี่ มีตัวอย่างที่ชัดๆไหมคะว่าเป็นอะไร
มีการพูดถึงการโจมตีคลังอาวุธสำคัญใกล้ชายแดนครับ ซึ่งการทำลายคลังอาวุธก็เหมือนกับการตัดท่อส่งเสบียงสงครามเลย
อืม
และมีอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือการทำลายคาสิโนแห่งหนึ่ง
คาสิโนเหรอคะ
ครับ ภายนอกดูเป็นบ่อนพนันธรรมดา แต่แหล่งข้อมูลระบุว่าที่นั่นถูกใช้เป็นฐานบัญชาการสำหรับควบคุมโดรนสอดแนม แล้วก็ยังเป็นที่ซ่อนอาวุธชั้นดีอีกด้วย
โอ้โห นี่มันเหมือนในหนังเลยนะคะ ใช้คาสิโนบังหน้าเป็นศูนย์บัญชาการ แล้วการทำลายเป้าหมายพวกนี้มันเปลี่ยนเกมไปมากน้อยแค่ไหนคะ
มันเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่คืน แต่มันเป็นการตัดแขนตัดขาทำให้ฝ่ายกัมพูชาทำการรบได้ยากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว พอรวมภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน คือฝ่ายหนึ่งกำลังอ่อนแรงลงทุกขณะ ในขณะที่อีกฝ่ายสามารถเลือกเป้าหมายโจมตีได้อย่างแม่นยำ มันจึงนำไปสู่ข้อสรุปในบทวิเคราะห์ที่ว่า ไทยกำลังกุมความได้เปรียบในสนามรบไว้อย่างเด็ดขาด
พอสถานการณ์ในสนามรบมันเอ็นเอียงมาทางนี้อย่างชัดเจน เกมมันก็ต้องย้ายไปสู่เวทีการทูตโดยอัตโนมัติ ซึ่งในบทวิเคราะห์ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน บอกว่าเริ่มมีความพยายามจากประเทศมหาอำนาจ ที่อยากจะเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยแล้ว
ใช่ครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ละเอียดอ่อนมาก แหล่งข้อมูลคาดการณ์ว่าอาจจะมีชาติมหาอำนาจ ซึ่งมีการเอ่ยชื่อถึงสหรัฐอเมริกา พยายามจะเข้ามาเป็นคนกลาง
น่าจะมาจากการล็อบบี้ของกัมพูชาเอง
ถูกต้องครับ น่าจะมาจากการที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามล็อบบี้อย่างหนัก เพื่อดึงผู้เล่นที่ 3 เข้ามาในเกม หวังจะเปลี่ยนสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังเสียเปรียบอยู่
ซึ่งถ้ามองเผินๆ การมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยเพื่อยุติความขัดแย้งก็น่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ มันหมายถึงสันติภาพที่จะกลับมาเร็วขึ้น
ในทางทฤษฎีก็ใช่ครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงมันซับซ้อนกว่านั้น มุมมองในบทวิเคราะห์นี้ค่อนข้างแหลมคมมาก เขาเสนอว่า ไทยไม่ควรรีบร้อนกระโจนเข้าสู่โต๊ะเจรจาในทันที
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันมีหลักการสำคัญที่ค้ำอยู่ นั่นคือ ความได้เปรียบในสนามรบนำมาสู่ความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจา
ช่วยขยายความหลักการนี้หน่อยได้ไหมคะ มันหมายความว่าอย่างไรในทางปฏิบัติ
มันหมายความว่าอำนาจต่อรองที่แท้จริงบนโต๊ะเจรจา ไม่ได้มาจากวาทศิลป์ของนักการทูตครับ แต่มันมาจากความจริงที่จับต้องได้ในสนามรบ บทวิเคราะห์เสนอว่า ไทยควรจะเข้าสู่การเจรจา ก็ต่อเมื่อมั่นใจแล้วว่า สามารถขจัดภัยคุกคามทางทหารได้อย่างสิ้นซากจริง
ไม่ใช่แค่การหยุดยิงชั่วคราว
ๆ ครับ ไม่ใช่แค่หยุดยิงชั่วคราว เพราะถ้าเราเจรจาในขณะที่ยังมีความเสี่ยงอยู่ เราอาจจะถูกกดดันให้ยอมรับเงื่อนไขที่เราไม่ต้องการ
เหมือนกับว่าต้องเคลียร์สนามรบให้จบก่อนแล้วค่อยไปคุยกันบนโต๊ะ เพื่อให้เราเป็นฝ่ายคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์
ถูกต้องครับ แนวคิดคือต้องทำให้แน่ใจว่าภัยคุกคามมันหมดไปแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่พักรบ และอีกไม่กี่ปีก็กลับมาปะทะกันใหม่ แหล่งข้อมูลยังชี้ให้เห็นถึงบทเรียนในอดีตด้วยว่า บางครั้งการรีบร้อนลงนามในข้อตกลงเพื่อสันติภาพ อาจจะนำไปสู่การเสียเปรียบในระยะยาวได้
อืม
ดังนั้น ครั้งนี้จึงต้องรอบคอบเป็นพิเศษครับ การเจรจาจะต้องเกิดขึ้นบนพื้นฐานที่ว่า เราเป็นฝ่ายกำหนดเงื่อนไขได้ ไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ต้องร้องขอ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นเกมที่ต้องอ่านให้ขาดจริง ๆ แต่เมื่อเรามองลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง ดูเหมือนว่าแรงกดดันที่หนักที่สุดที่ผู้นำกัมพูชาอย่างฮุนเซนกำลังเผชิญ อาจจะไม่ได้มาจากสนามรบหรือโต๊ะเจรจาด้วยซ้ำ แต่มาจากเรื่องการเมืองภายในประเทศของเขาเอง
ใช่เลยครับ และนี่อาจจะเป็นใจกลางของเรื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าสถานการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นวิกฤตที่อาจสั่นคลอนการสืบทอดอำนาจของตระกูลฮุนได้เลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ การที่ไทยยืนกรานจุดยืนอย่างแข็งขันว่าจะไม่เจรจาเนี่ย มันบีบให้ฮุนเซนตกอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เขาจำเป็นต้องหาบทจบของสงครามครั้งนี้ให้ได้ แต่บทจบนั้นต้องไม่ทำให้ตัวเขาและครอบครัวดูอ่อนแอในสายตาประชาชนชาวกัมพูชา
เพราะในเกมการเมืองแบบอำนาจนิยม การแสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็น อาจหมายถึงจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมาเลย
มันคือจุดตายเลยครับ แหล่งข้อมูลชี้ไว้อย่างน่าสนใจมากว่า ทันทีที่รัฐบาลกัมพูชาส่งสัญญาณออกมาอย่างเป็นทางการว่าต้องการเจรจา มันจะถูกตีความในหมู่ประชาชนและฝ่ายตรงข้ามทันทีว่า นั่นคือการยอมแพ้
อ๋อฮะ
ซึ่งสิ่งนี้มันอันตรายมาก เพราะมันอาจจะทำลายความกลัว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่ค้ำบัลลังก์อำนาจของพวกเขาเอาไว้
แล้วมันจะเปิดช่องให้ใครเข้ามาฉวยโอกาสได้บ้างคะ
มันจะเปิดโอกาสทองให้กับฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอย่างสมรังสีครับ สำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้ติดตามการเมืองกัมพูชาอย่างใกล้ชิด สมรังสีคือคู่ปรับคนสำคัญของฮุนเซนมานานหลายทศวรรษ
ค่ะ
เขาสามารถใช้จังหวะนี้ปลุกระดมมวลชนที่กำลังผิดหวังและโกรธแค้น ให้ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านระบอบได้ทันที มันเหมือนการเทน้ำมันลงบนกองไฟที่กำลังคุอยู่เลยครับ
และที่มันย้อนแย้งที่สุดก็คือ ไฟกองนั้นเป็นไฟที่ฮุนเซนเป็นคนจุดขึ้นมาเองกับมือ ผ่านการปลุกกระแสชาตินิยมอย่างสุดโต่งมาตลอด
นั่นคือประเด็นที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเขาเลยครับ มันคือดาบสองคมที่กำลังจะหันกลับมาฟันตัวเอง การโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ที่ยกย่องฮุนเซนให้เป็นบิดาแห่งสันติภาพและความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ ภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่ง
ใช่ครับ ผู้นำที่ปกป้องเกียรติภูมิของชาติ ทั้งหมดนี้จะพังทลายลงในพริบตา หากเขาไม่สามารถนำพากัมพูชาไปสู่ชัยชนะ หรือหาทางลงที่ดูดีได้
เหมือนสร้างภาพตัวเองให้เป็นยักษ์ใหญ่ แต่พอถึงเวลาสู้จริงกลับ ไม่เป็นอย่างที่พูด
ถูกต้องครับ ประชาชนที่เคยเชื่อจะรู้สึกเหมือนถูกทรยศ
ความโกรธแค้นจากการสูญเสียเกียรติภูมิของชาตินี่น่ากลัวนะคะ
น่ากลัวมากครับ ประวัติศาสตร์โลกเต็มไปด้วยตัวอย่างของผู้นำเผด็จการที่ถูกโค่นล้มโดยประชาชนของตัวเอง หลังจากที่พาประเทศไปสู่ความพ่ายแพ้ หรือความอัปยศอดสู ความรู้สึกชาตินิยมที่เคยเป็นเกราะป้องกันตัวผู้นำจะกลายมาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการทำลายล้างตัวผู้นำเอง
เหมือนขี่หลังเสือมาตลอด แต่ตอนนี้กำลังจะถูกเสือตัวนั้นขย่ำ
ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันชัดเจนขึ้นมากว่าทำไมสถานการณ์นี้ถึงเปราะบางสำหรับฮุนเซนขนาดนั้น บทวิเคราะห์นี้ยังทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าตกใจนิดหน่อยด้วยนะคะว่า จริง ๆ แล้วฮุนเซนอาจจะรู้ตัวมาตั้งแต่แรกแล้วว่ากองทัพของตัวเองไม่มีทางเอาชนะกองทัพไทยได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แล้วเขาเริ่มเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมกันคะ
นั่นคือคำถามสำคัญที่ทำให้เราต้องมองภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ บทวิเคราะห์นี้มองว่าความขัดแย้งครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจทางยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงของฮุนเซน เป้าหมายที่แท้จริงของเขาอาจจะไม่ใช่การเอาชนะในสนามรบตั้งแต่แรก
เอ้า
แต่อาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์รวมพลังสู้ศัตรูภายนอก เพื่อกลบปัญหาภายใน หรือเพื่อสร้างความชอบธรรมในการสืบทอดอำนาจให้กับทายาททางการเมืองของเขา
เหมือนการสร้างวิกฤตเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและรวบอำนาจ แต่ผลลัพธ์มันกลับไม่เป็นไปตามที่คิด
ใช่ครับ มันเป็นการเดิมพันที่สูงมาก แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นฝันร้าย ตอนนี้เป้าหมายหลักของเขาจึงไม่ใช่ชัยชนะอีกต่อไปแล้ว แต่คือการเอาตัวรอด
เอาตัวรอด
ครับ เอาตัวรอดของระบอบและตระกูลของเขาให้ได้ ไม่ว่าจะต้องจบลงในรูปแบบไหนก็ตาม มันคือการเปลี่ยนโหมดจากรุกเพื่อชนะ เป็นการตั้งรับเพื่อไม่ให้ล่มสลาย
ซึ่งมันสะท้อนภาพความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเรื่องนอกบ้านกับเรื่องในบ้านได้อย่างดีเลยนะคะ
ชัดเจนที่สุดครับ มันแสดงให้เห็นว่าการปลุกกระแสชาตินิยมเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังมากในระยะสั้น มันสามารถสร้างความสามัคคีและกลบเกลื่อนปัญหาทุกอย่างได้ แต่ในระยะยาวมันคือสัญญาระหว่างผู้นำกับประชาชน
อืม
ถ้าผู้นำทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ หรือไม่สามารถนำพาชาติไปสู่จุดที่วาดฝันไว้ได้ กระแสชาตินิยมนั้นก็จะกลายเป็นพลังมหาศาลที่ย้อนกลับมาทำลายผู้ที่สร้างมันขึ้นมาเองอย่างไม่มีชิ้นดี
วันนี้เราได้เจาะลึกมุมมองจากแหล่งข้อมูลชุดนี้กันครบทุกมิติเลยนะคะ ตั้งแต่สถานการณ์ทางทหารที่ฝ่ายหนึ่งกำลังได้เปรียบอย่างเด็ดขาด เกมการทูตที่ซับซ้อน ไปจนถึงแรงกดดันทางการเมืองภายในที่เปราะบาง และอาจเป็นจุดชี้ขาดของเรื่องราวทั้งหมด
ครับ ภาพที่เราเห็นจากการวิเคราะห์นี้คือภาพของผู้นำที่กำลังติดกับดักที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง ทุกย่างก้าวที่เขาจะเดินต่อจากนี้ ไม่ว่าจะพยายามหาทางลงอย่างสันติ หรือจะดึงดันสู้ต่อ ล้วนแต่มีความเสี่ยงที่จะเป็นชนวนนำไปสู่การล่มสลายของอำนาจที่ตัวเองสร้างมากับมือได้ทั้งนั้น
เป็นสภาวะที่เรียกว่าเช็คเมทที่เกิดจากการวางหมากที่ผิดพลาดของตัวเอง
ใช่เลยครับ
นี่จึงนำมาสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบอบการปกครอง ซึ่งสร้างความชอบธรรมของตัวเองขึ้นมาจากภาพลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และแนวคิดชาตินิยมอันเข้มข้น ถูกสถานการณ์บีบคั้นให้ต้องเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้หรือความอ่อนแอของตนเองอย่างเปิดเผย อะไรจะเกิดขึ้นตามมา และละลอกคลื่นจากความล้มเหลวนั้น จะส่งผลสะเทือนต่ออนาคต และเสถียรภาพของทั้งชาตินั้นไปอีกนานแค่ไหน นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ